แล้วถ้าอะไรไม่มีทำไงวะ
ต้องไปดูแปดริ้ว
ต้องไปดูก่อน
เดี๋ยวดูบางวัวก่อนเขาจะมีไหม
อืม
ไม่งั้น เดี๋ยวเราเอา จาระบีทาดู เดี๋ยวเบรกไม่อยู่เดี๋ยวเข้า จาระบีทาเบรกไม่อยู่
ขับมันก็ขับได้อยู่
แต่ว่ามันจะตรงประเด็นเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน
แต่ไปไม่ไกลหรอกแค่ชลบุรีเนี่ย
เหรอ
ช่วงนี้ไปเห็นป้าเขาเอากล้วยมาขายเลย
ไปวิ่งมะพร้าวบ้านแพ้ว รอบล่าสุดเนี่ยก็ไปเอามะพร้าวมาเมื่อเช้าไง แล้วก็บอกว่าใส่จะเป็นเกียร์อีกแล้วเสียงดัง ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปไหนหรอกไปข้างบ้านเจดีย์เนี่ย ให้เขามาดู
เดี๋ยวยกท้าย ลอยดูอีกทีนึง
เออบอกว่ากูมาทำรถเก๋งก็ตรงนี้แหละ
เมื่อกี้ว่าล้อหน้าเลย
อืม
เมื่อกี้ว่าล้อหน้า
รู้แล้ว
เดี๋ยวยกตูดแล้วก็ปั่นดู
อืม
เดินหน้าสักนิดนึง ดูภายในเครื่องให้พี่นิด ดูภายในเครื่อง อ๋อ ด้ามใหญ่เหมือนกัน ถ่ายก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอา ครับสัก80 90ให้หน้ามันลงนี่ ไอ้เครื่องมันห่อน
นี่เครื่องมันโง่ลงว่ะ
งอก่อนลง
โอ้ยเขาวิ่งงานพรุ่งนี้เติมก็ได้
ไปเทสเลย120เลย ไปเทสสัก 120
ใช่ไหม วิ่งงานพรุ่งนี้ก็วิ่งแล้วก็เติมดูเปิดดูรถไม่ลดก็รู้เลย